เพาะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหลังจากที่คืนก่อนน้ำได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมหลายชุมชนที่อยู่ริมน้ำสายครับล่าสุดระดับน้ำลดลงแล้วเหลือเพียงสภาพดินโคลนที่ทิ้งเอาไว้ทำให้ต้องเร่งในการเก็บกวาดทำความสะอาดครับขณะที่ด่านมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ตอนนี้ก็เปิดให้บริการตามปกติแล้วเช่นกัน ระดับน้ำแม่น้ำสายจากที่เคยล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนล่าสุดนะตอนนี้ระดับน้ำได้ลดลงอยู่ในระดับปานกลางและระบายได้ปกติเช่นเดียวกับที่ย่านการค้าตลาดสายลมจอยโดยเพจฮักแม่สายได้โพสต์ภาพของตลาดซึ่งขณะนี้น้ำลดลงแล้วแต่ก็เต็มไปด้วยดินโคลนที่ไหลมากับน้ำร้านค้าบางร้านยังคงปิดอยู่นะครับแต่ก็มีผู้ประกอบการบางส่วนที่เข้ามาตรวจดูสินค้าและก็ข้าวของที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและเตรียมเก็บกวาดล้างทำความสะอาดต่อไป ส่วนที่ด่านมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1เปิดให้บริการตามปกติครับประชาชนทั้งสองประเทศเดินทางเข้าออกได้แล้วขณะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยอำเภอแม่สายมีการจัดตั้งทีมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงโดยแบ่งเป็นผลัดละ 2 คนเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ยังคงออกตรวจพื้นที่บริเวณสะพานทุกๆ 2 ชั่วโมงเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำและความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ครับมีการวางแผนการทำความสะอาดดินโคลนแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบเป็นโซนๆไปอย่างเช่นโซน A บริเวณชุมชนสายลมจอยอันนี้ฝ่ายปกครองและอส.จะดูแลโซน B ชุมชนเกาะทรายมณฑลทหารบกที่37จะรับผิดชอบโซน C ครับที่ชุมชนไม้ลุงขนเป็นหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากและโซน D ชุมชนเหมืองแดงอันนี้ให้ทั้งอปท.ให้ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคนดูแลขณะที่กองทัพบกก็ได้มีการประสานกองบัญชาการกองทัพไทยนำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพระราชทานครับเข้าช่วยเหลือในการฉีดล้างดินโคลนที่ตกค้างในบ้านของประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน 60 เครื่องเมื่อสักครู่ที่รายงานไปชื่อคุ้นๆนะ
ค่ะ
คือเป็นพื้นที่เดิมๆที่ปีที่แล้วก็ประสบกับปัญหาเรื่องนี้เช่นกัน
ใช่ค่ะ แล้วปีนี้ก็เจอกับภาวะน้ำท่วมหนักอีกเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันทาง